ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผมกับช่องเกมได้ไงนะครับ เนี่ยครับผมเพิ่งบวชเสร็จนะครับเนี่ยครับ ผมก็เริ่มยาวแล้วครับ แต่คิ้วยังไม่งอกครับผม วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องได้รับชมกันนะครับ นี่ นะครับผม เป็นฝอยขัดหม้อนะครับ ก็จะเป็น ไส้นะครับผมเนี่ยครับ ตะเกรงแล้วก็มีแป๊บนิดหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ จะเอาเนี่ยครับผมฝอยขัดหม้อนะครับ ใส่ไปในท่อนะครับผมแต่ก่อนเอาใยแก้วนะครับ นี่จะเอาฝอยขัดหม้อดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม ก็วันนี้คลิปนี้ก็จะอาจจะถ่ายเร็วนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับฝนจะตกนะครับผมพายุเข้าครับผม เนี่ยครับ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มใส่กันเลยนะครับ ใส่ไส้กันนะครับ ก็พี่ๆน้องนะครับที่รับชมนะครับผมคลิปผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
Okay.
จะได้ทำคลิปให้พี่ๆน้องๆนะครับได้รับชมครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ว่าผมลงให้พี่น้องนะครับผมได้ดูกันนะครับ เนี่ยครับผมขั้นแรกก็ใส่ไส้ไปเลยครับผม กระจิกไว้ก่อนนะครับ ผมเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับไม่มีรอยรั่วครับผม พอเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเนี่ยครับผม ใส่ฝอยขัดหม้อนะครับผม พอดีไปยืมของแม่มานะครับแม่จะเอาไปล้างจานนะครับไปขัดหม้อนะครับขัดกระทะนะครับ นี่ นะครับผม 3M นะครับอย่างดีครับ นี่ อันนี้ซื้อมาทำนะครับผมอันนี้ เขาไม่ได้จ้างนะครับ <laughs> ไม่ได้จ้างโฆษณานะครับ นี่ครับ หนึ่งก้อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะใส่กี่ก้อนครับ เนี่ยครับเขาทำครั้งแรกนะครับผมเนี่ยครับ ใส่ไปเลยครับผม แล้วก็ จะฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ เนี่ยครับ อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผม
Okay.
นี่ ฝอยขัดหม้อครับผม ไปยืมของแม่มาครับเนี่ยครับ นี่ครับผม2 แพ็คครับเนี่ยครับ แม่ขอนะครับผมขอแบบว่าเหลือ3 อันนะครับแม่จะไปขัดกระทะนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ผมก็อัดแบบตึงๆนะครับผมเนี่ยครับ นี่ ครับผมไปครับเดี๋ยวผมจะใส่ฝาแล้วก็ ลงเสียงนะครับผมว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผม ยายแก้วกับฝอยขัดหม้อครับ ตัวฝานะครับตัวฝาก็เป็นแบบถอดได้นะครับเนี่ยครับใส่ไปแบบว่าถอดได้นะครับ ก็อันนี้คือผมแค่ลองนะครับแล้วก็พอลองเสร็จแล้วผมก็อาจจะเลาะออก ถ้าเสียงมันแบบว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับผม เนี่ยครับคือมันจะถอดง่ายครับ ถ้าขี่ไปถ้าเป็นพวกรถอัดยายแก้วนะครับถ้ายายแก้วหมดแล้วแค่เลาะฝาแล้วก็ดึงออกมาครับผมแล้วก็อัดยายแก้วใส่ไปเลยครับเนี่ยครับ เราก็ใส่ไปเลยครับผม เนี่ยครับ ก็ต้องเล็งให้มันตรงนะครับผม ก็ใช้ไม้เคาะนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับผม จิกไว้เป็นจุดๆนะครับเนี่ยครับตามนี้นะครับ นี่ จากนั้นก็เหลือใส่ตัวต่อนะครับผม แล้วผมก็จะเชื่อมรอบนะครับผม นี่ครับผมเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับผม เชื่อมแบบว่าแน่นหนานะครับ แบบว่าไม่มีตามมดไม่มีรอยรั่วนะครับผมเนี่ยครับ แต่ว่าฝาท้ายก็แค่จิกๆไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับผมไปครับเดี๋ยวผมจะลงเสียงให้พี่ๆน้องฟังนะครับผมเนี่ยครับผม ใส่ฝอยขัดหม้อครับเสียงจะเป็นยังไงครับผม ครับผมเนี่ยครับก็ไปยืมรถพ่อมาครับผมเนี่ยครับ
Okay.
ก็ยังไม่ได้ลานะครับผมเพราะขี่ไปนาครับช่วงนี้ก็ฝนตกครับผมพายุเข้าครับผมไปครับเดี๋ยวเรามาลองเสียงท่อกันครับผม ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผมเอาฝอยขัดหม้อนะครับ มาใส่ดูนะครับ นี่ครับ แต่ยังไม่ใส่หูนะครับนี่ถ้าใส่หูก็นี่พอดีเลยครับนี่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทนะครับผม เนี่ยครับผมจะฟังเสียงเดินเบานะครับ อ๋อนี่ครับผมมันจะออกแพร่ นิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับ นี่ครับผมใช้ฝอยขัดหม้อนะครับเนี่ยครับ ครับผมเนี่ยครับเสียงก็จะประมาณนี้ครับผมก็ออกแพร่นิดๆนะครับ คือลองทำดูนะครับผมให้พี่น้องนะครับ ได้รับชมกันนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลาะนะครับ เลาะแล้วก็ไปใส่เป็นใยแก้วดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผมว่ามันจะออกแพร่แบบว่าเหมือนฝอยขัดหม้อไหมครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะไปเลาะก่อนครับผม เอาฝาออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ นี่ จากนั้นครับเดี๋ยวผมจะเอานี่ครับผม เอาฝอยขัดหม้อออก นี่ครับ ก็จะเป็นก้อนๆนะครับผม ความจริงต้องมีลวดเกี่ยวนะครับ แต่ยังไม่ได้หาลวดมานะครับผมนี่ก็อันนี้ไปก่อนนะครับ ก็จะใส่ใยแก้วครับแล้วก็ ให้พี่น้องฟังเสียงนะครับผมว่าเสียงเป็นยังไงครับ เนี่ยครับผม นี่เกลี้ยงครับผมจากนั้นนะครับเราจะปาดใยแก้วนะครับนี่ จะให้ดูฝอยขัดหม้อนะครับเนี่ยครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับผมเอาออกเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวจะปาดใยแก้วครับผมไปครับเดี๋ยวปาดใยแก้วนะครับ ครับผมเนี่ยครับได้อัดใยแก้วนะครับผมเนี่ยครับ อัดแทนฝอยขัดหม้อนะครับ แล้วใส่ฝาครับ เดี๋ยวผมจะ จิกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ จิกฝานะครับ จะลองดูว่าเสียงจะเหมือนกันไหมครับหรือเสียงจะเป็นยังไงครับผม นี่ แต่ตัวนี้ที่เคาะไปแล้วมันหลุดออกมานะครับเดี๋ยวก็จะเคาะลงไปคืนนะครับ จิกไว้เหมือนเดิมคืนครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับเอ้ยเสียเวลานะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันครับผม เนี่ยครับใส่ไปเรียบร้อยครับผม เหมือนเดิมครับผมเนี่ยครับ ว่าทำฝาไปว่า ถอดเปลี่ยนเงี้ยเปลี่ยนได้นะครับ มันจะง่ายนะครับ ลาอัดใยครับ นี่ครับแค่ฟังเสียงเดินเบาครับผมว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ ครับผมเนี่ยครับถ้าใส่แก้วนะครับเนี่ยครับจากที่ผมโลนะครับเสียงจะดังนุ่มนะครับมันจะไม่ออกแพร่นะครับ แต่สมมติถ้าใส่เนี่ยครับฝอยขัดหม้อนะครับเสียงมันจะออกแพร่นะครับผมอันนี้คือไส้ตัวเดียวกันนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวซับเสียงนะครับเปลี่ยนจากฝอยขัดหม้อนะครับเป็นใยแก้วนะครับผมเสียงก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นฝอยขัดหม้อนะครับมันก็จะออกแพร่นิดๆนะครับแต่ตัวนี้เป็น ใยแก้วนะครับเสียงจะแบบว่า เสียงจะดังนุ่มกว่านะครับผมแล้วก็ไม่ออกแพร่นะครับ เนี่ยครับผมเสียงก็จะประมาณนี้ครับ นะครับผมได้ลองให้พี่น้องครับได้รับชมกันครับว่า แตกต่างกันไหมครับ จากฝอยขัด กับฝอยขัดหม้อนะครับเนี่ยครับฝอยขัดหม้อกับใยแก้วนะครับเนี่ยครับ ก็ ฝอยขัดหม้อก็ออกจากแพร่นิดๆนะครับส่วน ตัวใยแก้วก็เสียงดังแบบว่านุ่มนะครับนุ่มกว่าฝอยขัดหม้อนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าพี่น้องชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแต่ก่อนนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเพราะว่าไปบวชมาครับเนี่ยครับ คิ้วยังไม่ขึ้นเลยครับขึ้นแต่ผมนะครับผม ก็ถ้าพี่น้องชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
Okay.